สวัสดีครับสำหรับตอนนี้ Suzuki Motor เขาก็มีแคมเปญสำหรับลูกค้าที่ออกรถ Suzuki Swift นะครับผมก็จะเป็น Suzuki Worry Free ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าลูกค้าจะได้สิทธิประโยชน์นะครับอะไรบ้างนะครับจากแคมเปญนี้ครับก็หลักๆนะครับผมจะแบ่งออกเป็น 3 ข้อนะครับในสิ่งที่ลูกค้าจะได้ครับแต่ว่าจะมีในส่วนของข้อ 1 กับข้อ2นะครับที่จะต้องเลือกรับเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งครับผมก็เดี๋ยวจะมาเริ่มที่ข้อ1นะครับข้อ1นะครับก็คือว่าจะเป็นการฟรีค่าแรงเช็คระยะแล้วก็ฟรีค่าบำรุงรักษาทั้งหมด 7 ปีนะครับผม ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าเลือกรับเป็นข้อนี้นะครับก็จะมีการหักส่วนลดนะครับผมไป 40,000 บาทครับอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าผมให้ส่วนลดลูกค้าไป 50,000 บาทใช่ไหมครับและลูกค้าเลือกรับเป็นแคมเปญนี้นะครับผมก็จะต้องเสียส่วนลดนะครับเพื่อไปซับให้กับแคมเปญครับทั้งหมด 40,000 บาทครับส่วนลดที่เหลือนะครับก็จะได้เป็น 10,000 บาทเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อ2นะครับสำหรับข้อ 2 ก็จะเป็น รับประกันคุณภาพตัวรถยนต์นะครับ7 ปีหรือ 150,000 กิโลครับผมตัวนี้นะครับลูกค้าจะไม่ได้เข้าเช็คระยะบำรุงฟรีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็คือเป็นฟรีค่าแรงเช็คระยะ 4 ระยะครับผมแล้วก็มีความพิเศษก็คือว่าถ้าลูกค้าเข้าเช็คระยะครบ 4 ระยะนะครับ 1,000 โล 10,000 โล 20,000 โล 30,000 โลนะครับผมลูกค้าจะได้ฟรีค่าแรงไปจนถึง 60,000 กิโลด้วยนะครับผมก็จะเป็นความพิเศษของ ในส่วนของข้อที่2ครับก็จะเลือกรับเป็นข้อ 1 หรือข้อ2นะครับอย่างใดหนึ่งครับถ้าลูกค้าเลือกข้อ2นะครับส่วนลดได้เต็มจำนวนครับไม่มีการหักไปซับอะไรทั้งสิ้นนะครับผม แล้วก็ในส่วนของข้อ3นะครับก็คือจะได้รับทุกคันอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงนะครับผมทั้งหมด 7 ปีครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถ Suzuki Swift ก็ สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้นะครับที่ปรึกษาการขายการ์ฟิลด์ครับ